สวัสดีพี่น้องทุกท่านก็ครับคลิปนี้ก็อยู่ตอนที่สองนะครับตอนแรกพี่น้องได้ อ่ารู้นะครับ การเลือก ต้นพันธุ์ต่อพันธุ์ที่ดีนะครับมาปลูกแล้วก็ อ่าไร่ลงไร่ใดต่อไร่เพิ่นนี่เป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ ในการนะครับจะทำให้การปลูกหญ้านะครับสำเร็จและเจริญเติบโตได้ดี อ่ามันจะมีอยู่สองห่วงคือพี่เพิ่นจะใส่เป็นน้ำหมักนะครับเนาะและมันมีผลต่อการลดต้นทุนเฮามากน้อยเพียงใดในน้ำหมักที่พี่เพิ่นเฮ็ดขึ้นนะครับมันจะมีสองห่วงคือช่วงปรับปรุงดินนะครับเนาะและช่วงเร่งผลผลิตนะครับเนาะให้พี่น้องได้รับทราบว่ามัน อ่ามันมีผลดีจังใดถ้าเฮาเฮ็ดแบบนั้นในการปลูกหญ้า ใส่ได้เกือบทุกชนิดเนาะพี่เนาะ
ได้หมดครับ
ครับเอามาแปลงนี้ก่อนนะครับหญ้าคือลายเด้อพี่นี่ ตัวนี้พอยังครับผม
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ผม ผมก็ ใส่ไอ้ ชีวภาพเหมือนกันแต่ว่าผมใส่รอบเดียว
ใส่รอบเดียว ครับผม
<laughs> ปกติผมจะใส่สามรอบ
สามรอบเนาะครับเนาะ
ใส่แล้วก็ไถไถไถกบแล้วก็ปั้นจังซี่นะเฮ็ดสามรอบ
อืม
แต่นี่ผมใส่รอบเดียวมันก็เลยหลายจังซี่แหล้วครับ
นี่นะครับหญ้าขึ้นแช่งกัน <laughs> หญ้าบ่เอานะครับผม
อันอันนี้คือรอบเดียว
ขึ้น ครับผม
เห็นบ่ครับมันสิเป็นแนวนี้
โอ้
เห็นบ่ครับ มันสิหญ้าธรรมชาติมันสิขึ้นหลาย
ครับ เออ ลายอีหลีครับ
เห็นบ่ครับ
อืมหญ้าที่เฮาบ่ต้องการนั่นแหละครับ
หญ้าที่บ่ต้องการหญ้าธรรมชาติ
ครับผม อืม
บ้านนี้ก็แปลงแปลงนั้นผมเฮ็ดสามรอบเห็นบ่บ่มีหญ้าเลย
อ่า ที่กำลังเกี่ยวนะครับเนาะ
แม่น
ครับ
นี่นี่ล่ะข้อดีข้อเสียมันจังซี่ก็ผมให้เฮ็ดสามรอบ เพื่อความมั่นใจเฮาว่าเฮาต้องเฮ็ดสามรอบ เพื่อว่าเฮาเฮาสิได้ปราบหญ้าธรรมชาติเป็นในตัวเลย
อืมทวนนะพี่ครั้งแรกไถไปก่อน
ไถไถแล้วก็ฉีด
ไถหนึ่งรอบ ฉีด
ฉีดที่ปุ๋ยหมักผมนี่ล่ะ
ครับ
ฉีดฉีดบานก็ปั้น
ปัน
ปั้นบานนี้เขาก็เบิ่งอีกเขาปั้นแล้วก็จักสองอาทิตย์เขาเบิ่งแล้วถ้ามีหญ้าขึ้นมาล้อมมาแล้วเขาก็เอาอีกไถอีก
เอาอีกครับ
แล้วก็ฉีดที่เก่าล่ะ
ครับผม
แล้วก็ปั้นอีก
ครับผม
เฮ็ดอยู่ประมาณสามรอบ
สามรอบ
ครับบ้านเขาจะปลูกหญ้า
เออนี่คือรอบเดียว
นี่ครับ
เออ
ผมก็ ผมเฮ็ดรอบเดียวเพราะว่าผมฝ่ามันมันนั่น ซุ่มน่ะมันมันแล้วแล้วมันก็เหลืออีกบ่หลายผมก็เลยเฮ็ดรอบเดียวก็เลยปลูกไปเลย
ผลลัพธ์ที่ออกมานะครับเนาะ
มันมันจะเป็นจังซี่
<laughs> ครับ
คือเฮาเฮ็ดบ่
นี่คือรีบร้อนเกินไป
เรียน
กับพอดีนะครับ
บ่ดีครับนี่นี่
ครับผม
เห็นบ่ครับนี่
ขอเสียนะครับเด้อ
นี่แหละคือข้อเสีย
อ่า
นี่นะผมปั้นรอบเดียว
ครับผม
เนี่ยแปลงนี้
อืม
ก็ปั้นรอบเดียวกันก็ถือว่า ก็ก็มีก็มีแทบ แทบ ก็ยังดีกว่าเฮาบ่บ่บ่ปั้นบ่เฮ็ดเลยนะ
ครับผม
นี่นี่ครับ
อืมอืม
นี่เป็นเป็นหญ้าต่อไม้
ครับ
ผมเพิ่งเกี่ยวไป
อ่า
ผมเพิ่งเกี่ยวกับเป็นเป็นหญ้าชุดเดียวกับชุดนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ผมเพิ่งเกี่ยว
สุดงามๆนะครับเนาะ
แม่น
ไปเข้าตามด้านโน้นพี่จะแนะนำว่า อ่าทำความเข้าใจว่าที่เขาใส่ลงไปเป็นช่วงๆเนาะไปทำความเข้าใจญี่ปุ่นว่าเพื่อเพื่ออย่างแน่นะครับ
ผมผมผมเหมือนผมจะบอกว่าคันเฮาเฮ็ดรีบร้อนขึ้น เขียวเฮาปั่นรอบเดียวกับสองรอบเฮ้ยกับสามรอบมันหญ้ามันจะแตกต่างกัน
มันแตกต่างกันบ่ติ เออไปเบิ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ะครับตามมาครับ
มันจะแตกต่างกัน
อืม นี่คือพื้นที่ที่รีบร้อนในการปักดำ
เอียนมันมันจะแตกต่างกัน
หญ้าเยอะนะครับเด้อ
มันมันอันนี้แล้วว่าเป็นนะครับนี่เขายังสิมาเอาหญ้าเอาโย่เสร็จ
<laughs> สร้างปัญหาทำงานซับซ้อน
ไอ้ หญ้าธรรมชาติมัน ปัญหามันหลาย
ครับผม
เขาต้องมาเอาหญ้าช่วงนี้ออก
ครับ
นี่นี่นี่แปลงนี่ แปลงนี่ผมผมปานสามรอบ
ครับผม
นี่ครับนี่ แปลงนี้
แปลงงามๆเนาะครับเนาะ
แม่นไปหอดพูดเลย
ปั่นทำในขบวนการที่แนะนำคือสามรอบนะครับ
สามรอบครับ
ครับผม
ตอนบ่ใครมีหญ้า
อืม
หญ้ามันก็จะได้จังซี่ล่ะ
ครับ
คันหญ้าธรรมชาติมันขึ้นมาหญ้าหญ้าที่เขาปลูกนี่ มันมันความเจริญเติบโตมันสิช้า
อืม
เพราะว่ามันมีตัวตัวอย่างกินอาหารนั่น
ครับ
คันคันเฮา บ่มี เฮาให้หยังไปให้หยังไปนี่ คันมันได้รับเต็มๆมันก็ ใหญ่ไว้
อืมนี่มันแบ่งแบ่งส่วนอื่นไปทำ
แบบนั้น หากหากหากหญ้าธรรมชาติกับหากตัวนี้คันหญ้าธรรมชาติมันหลาย หากมันสิมาพันกันอยู่
อืม
อยู่พื้นดิน
ครับ
มันมันสิบ่มีหญ้าหากหญ้าตัวนี้ตัวเดียวเด้มันที่หญ้าธรรมชาติมันคือจังซี่มันบ่ล่ะ
อืม
มันก็มีหากคือกันเขาก็มีหากคือกันนี่
ครับ
เขาก็มีแย่งอาหารตัวนี้นี่นี่เขาก็กินอาหารที่กันนี่
ครับ ครับผม
แม่นบ่ล่ะ
ต่างคนต่างอยู่รอดเจ้าของ
แม่น
ครับผม
ทั้งที่ดีเขาเขาเขาคิดจะนี่เย็นโลดกันที่ปลูกหญ้า
อืม
ปั่นให้มันได้จักสามรอบ
อ่า
จังปลูก
ครับ
ผมเฮ็ดนี่ไอ้ช่วงนี้ผมเฮ็ดได้สามรอบผมเฮ็ดได้
อืมเขาขามเขาขามไปด้านโน้นเนาะพี่เนาะไปเบิ่งทางน้ำมักนิดนึง
ก็หญ้าธรรมชาติ โอ้ครับได้
ครับผมมาครับผม ไปเบิ่งนิดนึงว่า เห็นสีรูปพันธ์สันฐานเพิ่น นะครับ มันจะมีสองช่วงที่เพิ่นใส่เนาะพี่เนาะคือช่วงที่ปรับปรุงดินเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
กับช่วงเร่งผลผลิตใส่ได้ทั้งสองช่วงนะครับ
สองช่วงแม่น
เดี๋ยวเรื่องลดต้นทุนประมาณไหนผมสิถามให้พี่เพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะ
แล้วก็ ใช่ คิดดูถ้าได้แห่งดี
<laughs> ของฟรีนะครับเนาะกับบ่ฟรีปานใดซื้อซื้อเป็นบางอย่าง
พอเขาเฮ็ดเองได้ เออเขาเฮ็ดเองได้
อืมกับว่าว่าโทษครับบ่ฟรีปานใดหรอกครับ แต่ว่ามันก็ลดต้นทุนได้หลายพอสมควรนะครับ
เขาเฮ็ดเขาเฮ็ด
นี่นะครับถังนี้
ผลิต ผลิตของเขาเองได้
อ่า มีอย่างคลิปก่อนผมเฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแล้วครับพี่น้องย้อนกลับไปเบิ่งได้ อี พี ที่เท่าไหร่เนาะผมจำไว้นะครับกลับไปเบิ่งวางล่าสุดนั่นละมันโดน
ครับ
คลิปของพี่เพิ่น
ครับ
ในถังนี่คือน้ำมักนะครับ ช่วงที่ใส่ใส่ได้สองช่วงแบบผมว่านะครับเนาะ
ปรับปรุงดิน
เออช่วงแรกคือปรับปรุงดิน
แล้วพอพอมันยาวเขาปลูกได้มันสูงแล้วเขาก็บำรุงต้นบำรุง
บำรุงต้นนะครับต่อมา
บำรุงต้นบำรุงใบได้
ครับผม
แต่ว่าอย่าฉีดต่ำนะครับอย่าฉีดลงดินนะครับ
อืม
ฉีดสูงๆให้เราออกมาลงมา ฉีดช่วงบ่ายๆสี่ก็ได้ครับบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าสี่
ครับ
บ่ายห้าโมงบ่ายหกโมงขึ้นได้
เนี่ยก็จะเขียวงามแบบนี้แหละครับผม
แต่ว่ายามมื้อเช้าเขาเขาตื่นแต่เช้าได้แห้งดี
ช่วงนี้ ได้ยินที่ว่าแทบจะไม่ใช้พวกฝุ่นขี้ไก่หรือปุ๋ยเข้าร่วมเลย
บ่บ่ใส่เลยครับบ่ใส่เลย
ครับ คือน้ำหมักตัวนี้ตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวล้วนๆล้วนๆเลยครับล้วนๆเลย
บ้าเฮ้ยแน่นอนค่ะนะครับครับผม
เดี๋ยวผมผมก็จะฉีด ผมว่าผมก็จะฉีดปุ๊บเลยผมก็จะตื่นแต่เช้าผมก็จะฉีด
ครับ
อย่างหน่อย ผมก็จะฉีดประมาณสัก ห้ามือหรือหกมือต่อต่อรอบ
ตลอดนะครับเนาะเว้นไปประมาณห้าถึงสี่วัน
สี่ถึงห้าวัน
เออถึงขีดอีกหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
นะครับเฮ็ดบ่อยแห่งดีบ่ผิดบ่แปลก
แห้งแห้งโมเผ็ดแห้งดีแห้งใหญ่ไว้บ่
ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ <laughs> นะครับ
แห้งใหญ่ไว้
ครับผม
เบิ่งล่ำล่ำหญ้าผมแต่ละล่ำนี่มัน
อ่า
มันสมบูรณ์เลยครับ
ครับมันก็อ้างอิงได้จากหลักฐานจริงของสถานที่จริงที่ก่อนี่แห่งครับครับผม
ครับก่อเมืองก่อครับเบิ่งเบิ่งล่ำเบิ่งล่ำต้นก็โหแล้ว
อืมเพราะว่าหัวชิงไข่ ครับ
นี่ครับ
ยาก็บ่ค่อยมี
ยาว
ได้ได้ ความเข้าใจผมถูกต้องบ่เมื่อเรากำจัดหญ้าที่มีอยู่ขั้นต้นนั่นคือตอนเตรียมดิน
ครับ
ลงให้ไถไปอยู่ในพื้นดินแล้วตัวนี้กลับมาเป็นปุ๋ยต่อให้เฮาแม่นบ่ครับ
เป็นปุ๋ยแม่นครับเป็นเป็นปุ๋ยปุ๋ยอย่างดีเลย
อืม ครับผม
นี่เพราะผมจะใส่วิธีนี่คือ คือผมอย่าหลายๆนี่ผมจะไถเลยไถไถหลายเท่าใดแห้งดี
ครับ
อย่าหลายเท่าใดผมเองมัก พอไถปุ๊บมันบอกครับ มันเป็นก้อนโคโลกิเลจังซี่แล้วเขาฉีดเลยเอาถังถังนี่ผสมน้ำนี่ก็ฉีดเลยฉีดให้เปียกๆฉีดแล้วเขาปั่น
อ่า
เอารถปั่น
ครับ
ปั่นให้มันละเอียด
เออ
เฮ็ดอยู่สี่จักสามรอบ
ครับ
กะว่า จักสิบมือ คันมียา คืนนี้เขาก็ปั่นบ่ว่าสามรอบแต่สี่รอบแห้งดีหลายๆรอบแห้งดีคันเฮาเฮ็ดได้ดูเท่าใดแห้งดีเพราะว่าเฮาสิได้ปรุงดินเฮาได้
หลัง ครับผม
ดินเฮางามปลูกหญ้านี่ใส่หยังบ่ต้องใส่หยังมันก็งามอยู่แล้วคือคันเฮาเฮ็ดดินได้
มันจะบ่เป็น ดินบ่เป็นกรดเนาะครับเนาะเขาเอิ้นเนาะครับเนาะ
ดินผมปลูกมานี่มันเสื่อมมันเสียแล้ว
อืม
ก็คนมาถามผมว่าเอา ปีเดียวมันคือมันคือมีขี้กระเดียนมามา มาเฮ็ดกล้วยเว้นหยังคือมีขี้กระเดียนเข้ามา
ครับ
ที่แรกเขาปลูกปลูกหยังก็บ่งาม เพราะมันดินมันเสื่อม
ครับ
ผมก็ใส่ ใส่หมดทุกอย่างเลยปลูกมันผมก็บ่อยากบอกดอกผมก็ใส่หมดทุกอย่างเลย
<laughs> ครับผม ลองผิดลองถูกมาเนาะครับเนาะ
เมียน
โอ้ครับ
ก็ ก็ผม ผมมันผมเคยปลูกหญ้าผมเลยเอามาลงหญ้าดีกว่า
อืมอืมอืม
ปัญหามันหน่อยแล้วก็รายได้มันก็ต่างกัน
ครับ
รายได้ต่างกันมากเลย
อืม สรุปก็คือ ถ้าเขาเตรียมพื้นที่ได้ดี
แม่น
อ่า เชื่อมจากตอนที่หนึ่งที่ผมทายกับการเลือกทำความเข้าใจเรื่องต้นพันธุ์
แม่น
มาปลูก
แม่น
อ่ารายได้เขา หลักแสนกับบุญอยู่ไก่ หยิบ
แน่นอนครับ
หยิบได้
โอ้
จับต้องได้
ที่ อยู่ในกระเป๋า
ครับผมอ่านี่นะครับ เป็นยามงามนำมักนี่ เอานิดนึงว่าบ่แนะนำเขาใส่ จังใดเอาทำความเข้าใจง่ายว่าเขามันมันคือหยังที่ให้พี่น้องเข้าใจได้ง่ายที่สุด ว่าแต่บ่ต้องล่วงลึกก็ได้นะครับ
แต่กี้ผมก็ใส่เคมีคือกันนะครับ
ครับ
ปลูกมันปลูกมันผมสงสัยอยู่แล้ว บ้านนี้ผมว่าปลูกหญ้าผมก็ใส่ใส่มาพักหนึ่งคือกัน
ครับ
บ้านนี้ ผม ผมใส่ใส่ใส่มามัน มันต้นทุนมันหลาย
อืม
เพราะว่า เคมีก็ฮู้อยู่แล้วว่าช่วงมันขึ้นมันก็ขึ้น
ครับ
เรื่องฝุ่นคือกันขี้ไก่หยังคือกันช่วงมันขึ้นมันขึ้นบ้านเขา เขาสิซื้อมาใส่หลายๆเพราะว่าผมปลูกหลายผมต้องใส่ ใส่ทุนหลาย
ครับ
ผมเลย คิดว่าผม ก็เคยปลูกผักปลูกหยังอยู่แล้วก็เลยลองเอาตัวนี้ไปใส่
อืม
ก็เลยลองเฮ็ดเบิ่งก็ได้ผลเลย
ครับ
คือ ได้ผลผมใส่กับผักได้ ผักเขาปลูกนี่แหละใส่กับบักฮวงบักทั่วบักแตงได้
อืม
น้ำมักตัวนี้เด้
ครับผม
แล้วก็ใส่กับหญ้าเข้าได้ผมว่าพืชทุกชนิดมันก็น่าจะใส่ได้
ครับ
ผมคิดว่าเพราะ
อืม
มันบ่มีผลกระทบอีหยัง
เขาก็แปลงมาจากพวกปลูกพืชผักต่างๆ
แม่น
มาใส่กับหญ้า
แม่น
ครับ มันก็เป็นพืชเทือนเนาะครับเนาะ
ยิ่ง ยิ่งดีผมว่า
<laughs>
มันมันถูกถูกเลยครับถูกถูกเวลาเลย
ครับ
เขามาใส่กับยานี่ถือเลยถือกันเป๊ะเลย
อ่า
เพราะว่า ผมเบิ่ง ผมผมกับทวารเคมีใส่หยังไป มันแดงเลยครับ
อืม
สิบกว่ามือนี่แดงเลยใบหญ้าผมนี่ปลายหญ้านี่แดงเลย
อืม
ใบหญ้าผมเอาไปขายนี่ลูกค้าเขาก็ว่าเอายาคือแก่แท้เขาว่า
ครับ
แม่นบ่
เสียงตอบรับกลับมาบ่ดีปานใด
บ่ดี
ครับ
บ้านนี้ ขนาดได้แค่สองอาทิตย์กว่าๆเด้ใบแดงแล้วปลายแดง ผมเลยหันมาใส่ตัวนี้เห็นบ่
อืม
เดือนหนึงยังเขียวอยู่ครับเห็นบ่
ครับ
อันนั้น <laughs> บางอย่างผม
เออ
ยังเขียวอยู่
ครับ
คือ คือคือมันบ่แดง
อืม
และใบใบบ่แดงแล้วก็ต้นอวบต้นใหญ่ใบใหญ่
อืม
งามอีกต่างหาก
งามครับ งาม
ครับลูกลูกค้าก็มาผมก็เลยเอานี่แหละประหยัดครับประหยัดหลาย
ครับ
ประหยัดหลายเลย
ในเรื่องประหยัดเนาะครับเนาะ
ประหยัดเลย
ครับผม
คันว่าเบ้าต่อไรนี่ห่วย ผมลงทุนบ่ถึงร้อยบาท
<laughs> อ่า
ไหลหนึ่ง
ต่อหนึ่งไร่นะครับเนาะ
<laughs> เมียเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ครับ เออ ในยามงามมาให้เห็นนี่นะครับเด้อ
เมียน
ก็บ่ได้ครับ
บ่
หุ่นซูเปอร์ลิฟ
จุก
เอามื้อนี้ก็รบกวนคุณพี่มานานพอสมควรเป็นสองตอนเนาะขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปเพิ่นกำลังเกี่ยวหญ้างามเนาะครับเนาะก็ ให้พี่น้องได้เห็นในหลายมุมหลายรูปแบบของการปลูก หญ้านะครับนำไปใช้กับหญ้าทุกชนิดแหละครับให้เกิดประโยชน์นะครับให้ลำต้นใบเพิ่นแข็งแรงที่สุด
ครับ กับหน้าเขาเขาก็ได้
นะเขาก็ได้เนาะครับเนาะ
เมียนครับ
อืม
มันเป็นพืชคือกัน
ครับ อ่ะวันนี้ขอบคุณคุณพี่หลายๆ ให้เพิ่นทำงานของเพิ่นพี่น้องก็อันใดดีเอาไปปรับปรุงใส่ได้นะครับเนาะถือว่ามันกับบ่มีสูตรตายตัวในการทำเกษตรเนาะแล้วแต่ว่าไผสิพลิกแพลงดัดแปลงมาใส่ ให้เกิดประโยชน์คุ้มค่าที่สุด ในการลงทุน
แม่น
นั่นคือกำไรเนาะ
ความความอยู่รอดเฮา
เอ่อเฮ็ดจังไดมันได้ได้ละแสนคือเพิ่นเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องเนาะ
ครับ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 
เอามื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดี